ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็มีข่าวนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องรถถังภายในเกม Modern Warship มาอัปเดตนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่ผู้พัฒนาอัปเดตกันนะครับผมสวัสดีทุกๆคนในขณะเดียวกันการพัฒนารถถังกำลังก้าวหน้าอย่างมาก เราสร้างฟิสิกส์ของแทร็กรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดบนโทรศัพท์ล้อจะจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆบนพื้นผิวโหมดเกมจะเป็นการต่อสู้ของทีมในยานพาหนะต่างๆเป็นไปได้ที่จะวางไข่บนเรือรถถังเครื่องบินในการรบเชดนะครับผม อันนี้บอกไว้เลยนะเออปีหน้าแน่นอนนะสำหรับใครที่ถามมาเนี่ย <laughs> คือปีนี้ไม่ได้เล่นแน่นอนนะปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ <laughs> แต่ได้เล่นแน่นอนนะครับผมน้องๆเพื่อนๆพี่ๆอดใจรอสักนิดนึงนะเออตอนนี้มันอาจจะมีบั๊กนะครับผมหรือว่าอะไรต่างๆนะที่ผู้พัฒนาเนี่ยเออแก้ไขยังไม่ได้นะครับผมฉะนั้นนะฮะก็ต้องรอกันไปยาวๆเลยนะครับผม <laughs> อันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปล่าสุดที่ผู้พัฒนาเนี่ยอัปเดตเข้ามาให้ชมกันนะครับผมใน Discord แล้วก็ในกลุ่มเกม Modern Warship นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย